ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แกนวาลิน Property คุณโฟร์วันนี้พาทุกคนมาชมโครงการบ้าน Pine Wellness Residence ประชาชื่น ของค่ายพฤกษาแบบพิเศษสุดๆกันไปเลยค่ะ บรรยากาศดีจนต้องร้องว้าวตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะคะ ว่าแต่ใครมาต้อนรับเราบ้าง อุ๊ย ต้นไม้ค่ะ สูงโปร่งบังแดดได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมาะกับคนที่อยากมีบ้านที่มีทั้งความร่มรื่นแล้วก็ธรรมชาติรอบตัวไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในโครงการกันนะคะ โครงการนี้เขาออกแบบมาเพื่อความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ มีเพียง 62 ยูนิตเท่านั้นทั้งโครงการนะคะ และในซอยแต่ละซอยที่โฟร์เห็นนะคะ มีเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ บอกเลยว่าสงบและไม่วุ่นวายแน่นอนค่ะ และที่อยู่ทางด้านหลังของโฟร์ตอนนี้นะคะ ก็คือคลับเฮาส์สุดหรูของโครงการค่ะ เขาออกแบบมาในสไตล์ British Timeless Elegant นะคะ ดีไซน์หน้าต่างทรงสูงโปร่ง เรียบหรู และที่สำคัญรองรับการใช้งานทุกช่วงวัยเลยค่ะ ด้วยการออกแบบตามหลัก Universal Design นะคะ ใครที่จะเข็นรถเข็นเด็กหรือว่าจะเป็นรถเข็นของผู้สูงอายุนะคะ ที่นี่เขาก็มีทางลาดรองรับสะดวกมากๆเลยค่ะ และข้างในจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในคลับเฮาส์นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือล็อบบี้ double volume นะคะ เพดานสูงให้ความรู้สึกโปร่งโล่งมากๆ แสงธรรมชาติเข้าถึงได้เต็มๆเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนสุดๆค่ะ และยังมีconcierge room นะคะ ที่มีเจ้าหน้าที่คอยประจำนะคะ ไว้บริการกับลูกบ้าน ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยค่ะ ปกติเรามักจะเจอในคอนโดใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ และพอเดินออกจากตัวล็อบบี้นะคะ เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำระบบเกลือกลางแจ้งค่ะ ที่มีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ใช้บริการได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยค่ะ เหมาะสำหรับสายชิลที่อยากมาแช่น้ำสบายๆนะคะ และจะเห็นได้ว่าสำหรับสระเด็กนะคะ อยู่ภายใต้ชายคาสำหรับครอบครัวที่พาเด็กๆมาเล่นยามกลางวันนะคะ ไม่ต้องกลัวแดดเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ โฟร์ไม่เหนื่อยเลยค่ะ คลับเฮาส์ที่นี่นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แล้วก็มีลิฟต์รองรับมาให้ด้วยค่ะ และที่โฟร์อยู่ตอนนี้นะคะก็คือห้อง Meeting Chamber นะคะ หรือว่าห้องประชุมนั่นเอง สามารถมานั่งทำงานหรือว่าจะมานั่งเล่นสบายๆได้เลยค่ะ อีกทั้งยังมีมุมนะคะ นั่งเล่นแบบ semi outdoor นะคะ เราสามารถมองเห็นวิวโครงการหรือว่าจะเป็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนชั้น 3 นะคะจะเป็นโซนสุขภาพแล้วค่ะ ใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ ต้องชอบชั้นนี้มากๆแน่เลยค่ะ เพราะชั้นนี้นะคะเขามีทั้งห้องฟิตเนสนะคะ ที่ให้อุปกรณ์มาครบครันเลยนะคะ และก็ยังมีห้องน้ำส่วนกลางที่ให้ใช้งานกันค่ะ และที่น่าสนใจที่สุดเลยนะคะก็คือห้อง Wellness Room ที่อยู่โซนชั้น 3 นั่นเองค่ะ ห้องนี้นะคะลูกบ้านสามารถมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลวิมุตได้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเขามีอุปกรณ์นะคะ ที่เราสามารถตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเอาใจใส่ทุกจุดเลยจริงๆนะคะ ว่าแล้วโฟร์ต้องไปตรวจความดันของตัวเองสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ และใกล้กันนะคะยังมี Senior Zone ที่เป็นทางเดินหินนวดเท้า หรือ Foot Reflexology Pad นะคะ ให้ผู้สูงอายุนะคะได้มาผ่อนคลายหรือว่าใครที่อยากจะมานั่งพักผ่อนก็สามารถมานั่งได้เลยค่ะ ที่โครงการ Pine Wellness Residence ประชาชื่นนี้นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้าน Castle Home ในประเทศอังกฤษค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 type นะคะ type แรกเลยก็คือ Scotch Pine ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 205 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ และที่จอดรถ 3 คันค่ะ type ต่อไปนะคะ Virginia Pine เป็นบ้านแฝด 3 ชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอย 235 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 2 ห้องครอบครัว 1 ห้องอเนกประสงค์ และ 3 ที่จอดรถค่ะ และทางด้านหลังของโฟนนี้นะคะ บ้านที่มีชื่อว่า Monterey Pine ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 255 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถค่ะ ราคาเริ่มต้น 18 ล้านบาทค่ะ นอกจากจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับความมั่นคงแข็งแรงด้วยการออกแบบแบบ slab on beam ค่ะ ลงเสาเข็มนะคะ ช่วยลดความกังวลในเรื่องของที่ดินทรุดไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี IP Camera และไซเรนค่ะ ติดตั้งที่จุดจอดรถเพื่อแจ้งเตือนกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ เดินเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เราจะยังเห็นการออกแบบตามหลัก Universal Design อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ พื้นที่เนินทางเข้าออกนะคะ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายเหมาะกับทุกวัยเลยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับพื้นที่ foyer ค่ะ ที่สามารถปรับใช้เป็นพื้นที่เก็บรองเท้า หรือว่าจะเป็นชั้นเก็บของขนาดเล็กได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเป็นยังไงไปชมกันค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ พื้นของห้องนี้เขาปูด้วย absorption floor นะคะ ที่ช่วยลดแรงกระแทกเวลาเราเดินหรือว่าล้มค่ะ พื้นที่ห้องกว้างขนาด3คูณ3.8 เมตรนะคะ สามารถวางเตียง 5 ฟุต หรือว่าจะเป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียง พร้อมกับโต๊ะข้างเตียงนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ใกล้กันนะคะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจสุดๆเลยค่ะ เดินเข้ามาโซน Common Area นะคะ เป็นโซนพื้นที่แบบ Open Plan ที่เชื่อมต่อกันอย่างลงตัวค่ะ แสงธรรมชาตินะคะส่องเข้าถึงอย่างเต็มที่เลยทำให้บรรยากาศดูโล่งสบายสุดๆนะคะ และยังมีทางที่เชื่อมออกไปยังสวนหลังบ้านนะคะ ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ในโซนนี้นะคะสามารถจัดวางโซฟาแบบ L shape คู่กับทีวีได้เลยค่ะ และสำหรับโซนทานข้าวนะคะ สามารถจัดวางโต๊ะทานข้าวแบบ long table ที่รองรับการใช้งานได้ถึง 8 คนเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมครอบครัวมากๆ เพราะเขาออกแบบมาให้เชื่อมถึงกันในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ ห้องครัวของบ้านนะคะ ถูกออกแบบมารองรับทั้งครัวไทยและครัวฝรั่งเลยค่ะ สามารถประกอบอาหารแบบจริง ๆ จังๆ หรือว่าจะอยากปาร์ตี้เล็กๆ กับเพื่อนๆ ก็ทำได้หมดเลยค่ะ เขายังมีพื้นที่นะคะที่เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็ยังมีโซนซักล้างที่แยกออกไปได้อีกด้วยค่ะ และในส่วนของสวนข้างบ้านนะคะ จะมีขนาดประมาณ 3 เมตรค่ะ เราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะจัดให้เป็นมุมพักผ่อนหรือว่าจะเป็นนั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆ ก็โรแมนติกมากๆเลยค่ะ มีประตูนะคะที่สามารถเปิดจาก Common Area ออกไปที่สวนข้างบ้านได้ถึง 4 จุดเลยค่ะ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวหรือว่าอยากพักผ่อนในวันหยุดนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ สำหรับโครงสร้างบันไดนะคะ ทางโครงการเขาออกแบบมาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ซึ่งช่วยลดเสียงดังเวลาที่เราเดินขึ้นลงได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แถมยังปิดผิวด้วยพื้น SPC ลายไม้นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความอบอุ่นสบายตาค่ะ มาพร้อมกับราวจับนะคะ ที่ให้โทนสีเดียวกับตัวบันไดเลย ซึ่งทำให้ดูทันสมัยแล้วก็ดูมีสไตล์ด้วยค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วนะคะ เราจะพบกับ Master Bedroom แล้วก็พื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งฝนจะพาทุกคนไปชมพื้นที่อเนกประสงค์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับพื้นที่อเนกประสงค์นี้นะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีนะคะ หรือว่าเราจะเป็นมุมทำงานนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานของเราเลยนะคะ ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาให้พื้นที่มากว้างมากๆค่ะ และจุดเด่นของห้องนี้เลยนะคะ ก็คือพื้นที่เปิดรับแสงธรรมชาติค่ะ เปิดรับได้อย่างเต็มที่ทำให้บรรยากาศโดยรวมอะค่ะ ดูโปร่งโล่งสบายนะคะทำให้รู้สึกดีในทุกๆการใช้งานนะคะ เราสามารถใช้งานได้อย่างมีความสุขแล้วก็เต็มที่กับพื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานในแต่ละชั้นนะคะ จะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยชั้น 2 เนี่ยจะสูง 2.7 เมตรนะคะ ส่วนชั้น 3 จะสูง 2.6 เมตร และในพื้นที่อเนกประสงค์นี้นะคะ ยังมีประตูบานเลื่อนแบบ 2 ตอนนะคะ ที่เราสามารถเปิดออกไประเบียงได้เลยค่ะ ระเบียงนี้นะคะก็จะหันออกทางด้านหน้าของบ้านนะคะ เราจะจัดเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะตกแต่งด้วยต้นไม้เพิ่มความสดชื่นก็ได้เช่นกันค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวเขาจะไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามค่ะทำให้ลูกบ้านนะคะ สามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้อย่างเต็มที่เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เป็นส่วนตัวเลยค่ะ ถัดมานะคะโฟร์พามาดูห้อง Master Bedroom ค่ะนางเอกของเรานั่นเองค่ะ ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่อเนกประสงค์นะคะสำหรับห้องนี้เขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์การพักผ่อนได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างที่รับแสงและวิวธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ภายในเนี่ยสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียง 2 ฝั่งนะคะ ปลายเตียงยังมีพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ และยังเหลือพื้นที่เดินเล่นรอบเตียงได้สะดวกมากๆเลยนะคะ โฟร์เดินให้ดูเลยค่ะ และถ้าจากห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ก็จะเป็น Walk-in Closet แล้วค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับ Walk-in Closet กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะเขามีขนาดใหญ่เป็นรูปตัว L ค่ะ เราสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าที่จะเป็นฝั่งของคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะเป็น built in ตู้เสื้อผ้าฝั่งของคุณผู้ชาย สามารถแยกโซนกันอย่างชัดเจนได้เลยนะคะ พร้อมโต๊ะแต่งหน้านะคะที่ built in มาอย่างลงตัวเลยค่ะ ภายในห้อง Walk-in Closet นี้นะคะ ยังมีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ และก็มาถึงห้องน้ำภายในโซน Walk-in Closet นะคะสำหรับห้องน้ำเนี่ยเขาแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ที่เป็นแบบ His and Her นะคะ ให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถใช้งานพร้อมกันได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และยังมีพื้นที่อาบน้ำ2โซนนะคะ มีทั้งโซนฝักบัวที่เป็น Hand and Rain Shower ค่ะ พร้อมอ่างอาบน้ำนะคะ ระบบหัวพ่นน้ำเพื่อการนวดผ่อนคลายนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงชั้น 3 แล้วนะคะสำหรับชั้น 3 เนี่ยจะมีห้องนอนถึง 2 ห้องนอนและพื้นที่อเนกประสงค์อีก 2 จุดค่ะ โดยจุดแรกนี้นะคะก็คือจุดนี้นั่นเองจะอยู่ทางด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเราสามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่นดูหนัง หรือว่าจะทำกิจกรรมอื่นๆ ก็ทำได้เช่นกันค่ะ และพื้นที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งจุดจะเป็นยังไงไปดูกัน และนี่ค่ะก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งจุดของชั้น 3 นั่นเองค่ะ เราสามารถปรับเป็นโซนออกกำลังกายแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมาะมากๆ เพราะว่าเขามีกระจกที่เราสามารถออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็มองวิวธรรมชาติไปด้วยได้เลยค่ะ ถัดไปเรามาดูโซนห้องนอนกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะสำหรับห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาดที่ว่าเราสามารถวางเตียง 6 ฟุต แล้วก็พื้นที่โต๊ะทำงาน แล้วยังเหลือพื้นที่ให้ดีไซน์เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ และเขาก็ยังแบ่งโซนสำหรับ Walk-in Closet และยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ถัดไปอีกห้องนอนหนึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ โอ้ทุกคนห้องนี้ดีไซน์มาน่ารักมากๆเลยนะคะ และสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งที่อยู่ทางด้านชั้น 3 นะคะ ห้องนอนนี้นะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ มีมุมโต๊ะทำงาน แล้วยังเหลือพื้นที่อีกกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่เป็นแบบ Double Access นะคะ ที่เราสามารถเข้าทางด้านห้องนอนนี้ หรือว่าจะเข้าทางโซนพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ติดกันก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ โครงการ Pine Wellness Residence ประชาชื่น ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามนะคะ แต่ยังใส่ใจทุกรายละเอียดให้ทุกๆคนในครอบครัวสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ถ้าสนใจต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เขามีจำนวนจำกัดค่ะ และยังตั้งอยู่บนถนนสามัคคีจังหวัดนนทบุรี ห่างจากถนนติวานนท์ประมาณ 1.4 กิโลเมตร และถนนประชาชื่นประมาณ 2.9 กิโลเมตร ทำให้การเดินทางเข้าเมืองสะดวกสบายค่ะ และโครงการนี้ยังใกล้ทางด่วนศรีรัชและทางด่วนยกระดับอุตราภิมุข รวมถึงสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีชมพู สถานีสามัคคี ซึ่งเป็นตัวเลือกในการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้เคียงค่ะ เช่น เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โรงเรียนสามเสนนอก และโรงพยาบาลในระยะประมาณ 5 กิโลเมตร โฟร์ขอกระซิบว่าบ้าน type MONTEREY PINE นี้นะคะ มีเพียง 6 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ใครที่เล็งอยู่ต้องรีบแล้วนะคะ take care ดีกว่าแฟน ดูแลดีกว่าเพื่อน ต้องที่นี่ค่ะ โครงการ Pine Wellness Residence ประชาชื่น ซื้อบ้านกับเราดียังไงรู้ไหมคะ ที่แน่ ๆ คุณจะได้บ้านในราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษก่อนใคร และเรายังให้ความสะดวกสบายในเรื่องของสินเชื่อให้ด้วย ไม่ต้องยุ่งยากในการดำเนินเอกสารเอง หรือว่ากลัวจะกู้ไม่ผ่านสักที หมดความกังวลตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เพราะเราดำเนินสินเชื่อให้ฟรี เรายังพาลูกค้าไปชมโครงการฟรี ดูแลแบบ VVIP ทางเรานะคะจะประเมินสินเชื่อให้ทราบภายใน 1 วัน รวดเร็ว ไม่ต้องรอให้ยุ่งยาก และไม่ต้องเหนื่อย มีบ้านทั้งทีต้องสะดวกสบายและ save เวลาให้สุด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะโฟร์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ อยากให้โฟร์พาคุณไปชมบ้านที่ไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ โฟร์จะพาคุณไปชมบ้าน บ้านหรูแบบบันเทิงบันเทิงแบบนี้ ได้ความรู้พิเศษก่อนใคร Friendship Home ให้เราเป็นเพื่อนคุณดูแลเรื่องบ้าน